สวัสดีครับ เมื่อวานแอดมินทำคลิปเรื่อง F ห้าสิบห้า ที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศออกมา ใจความสั้นๆของ F ห้าสิบห้า คือจะพัฒนามาจาก F สามสิบห้า แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์บอกว่ามันเป็นเครื่องบินสองเครื่องยนต์ เดิม F สามสิบห้า มีหนึ่งเครื่องยนต์ ก็มีการตีความว่าจะทำ F สามสิบห้า ให้ไปเป็นเครื่องบินสองเครื่องยนต์หรือไม่ แต่ว่าข้อสังเกตคือโดนัลด์ทรัมป์มักจะพูดผิดพูดถูกเรื่องเครื่องบินบ่อยๆ อาจจะไม่ถนัดเรื่องเครื่องบินมากนัก โดนัลด์ทรัมป์เคยพูดว่าจะส่งเครื่องบิน F ห้าสิบสอง ไปให้กับพันธมิตรมาแล้ว จริงๆเป็น F สามสิบห้า F ห้าสิบสอง ไม่มี ครั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์พูดถึงเรื่อง F ห้าสิบห้า ที่จะอัปเกรดจาก F สามสิบห้า และคำพูดที่ว่าเครื่องบินสองเครื่องยนต์ อาจจะเป็นการพูดผิดของโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นไปได้ หรือว่าจะเป็นการทำ F สามสิบห้า ให้ไปเป็นสองเครื่องยนต์จริงๆ มันก็เป็นไปได้ ถ้ามองตามหลักวิศวกรรมแล้วมันทำได้ ถ้ามองตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วมันไม่ควรทำ เพราะราคาจะสูงมาก เหมือนออกแบบใหม่ทั้งหมด และโครงของ F สามสิบห้า เดิมไม่รองรับเครื่องยนต์สองเครื่องอยู่แล้ว ถ้าจะทำ F ห้าสิบห้า ตั้งโครงการผลิตใหม่ดีกว่า มันก็จะมีราคาแพงมาก มันจะไปทับลายกันกับเครื่องบินยุคที่หก แอดมินคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์พูดผิดมากกว่า F ห้าสิบห้า น่าจะเป็น F สามสิบห้า เครื่องยนต์เดี่ยวนี่แหละครับ แต่ว่าอัปเกรดเพิ่มขึ้น อาจจะใช้ เอ ไอ ในการบังคับให้แบบนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการขยายร่าง F สามสิบห้า ไปเป็นสองเครื่องยนต์ตัวใหญ่มากขึ้น เหมือนกรณี Hornet ไปเป็น Super Hornet ถามว่า F สามสิบห้า สองเครื่องยนต์โอเคไหม ตามทฤษฎีแล้วมันดีอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือความร้อนของเครื่อง ปัญหาเดิมคือเครื่องร้อน ผิวเคลือบละลาย เครื่องร้าว ต้องจำกัดความเร็วของ F สามสิบห้า บินขับไล่ใครไม่ได้ ยุทธวิธีคือ บินขึ้นไปดักเก็บเงียบๆ เพราะว่าเห็นศัตรูก่อน F สามสิบห้า ไปคนเดียวไม่ได้ ต้องมีเพื่อนไปด้วย เพราะว่าติดขีปนาวุธได้น้อย ได้สี่ลูกใต้ท้อง ถ้าศัตรูมาเป็นฝูงมันเก็บไม่หมดอยู่แล้ว มันก็จะโดนรุม อธิบายว่าเครื่องบินสเตลตรวจจับได้ยากในระยะไกล แต่เรดาร์ทุกชนิดจับได้ที่ระยะ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตร มันเป็นปกติของเครื่องบินสเตล แต่ว่ามันใกล้แล้ว F สามสิบห้า ปล่อยขีปนาวุธก่อนเครื่องบินทุกลำมีข้อจำกัด แล้วแต่จะเอาจุดเด่นของตัวเองมาใช้ F สามสิบห้า บินช้า ขีปนาวุธน้อย ต้องแอบย่องจัดการแล้วบินหนีไป เพราะพิสัยการบินสั้นด้วย ค่อนข้างเปราะบาง แต่ว่ามีดีที่ตรวจจับยาก พอโดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่า F ห้าสิบห้า จะมีสองเครื่องยนต์ ช่วงนี้กองเชียร์จีนเสียงดังอยู่แล้ว ออกมาพูดว่าสหรัฐก๊อปปี้จีน เพราะว่า J สามสิบห้า ของจีนมีสองเครื่องยนต์ หน้าตาคล้ายกับ F สามสิบห้า เป๊ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมมันคล้ายกันจัง มันต้องมีการลอกการบ้านกันอยู่แล้ว คำถามคือ แล้วทำไมจีน J สามสิบห้า ต้องใส่สองเครื่องยนต์ ถ้าเราสังเกต J สามสิบห้า เครื่องยนต์จะค่อนข้างเล็ก F สามสิบห้า เครื่องยนต์ดูใหญ่กว่า แน่นอนว่าเครื่องของ F 35 แรงกว่า มีแรงบินธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนิวตัน ถ้ากด Afterburner ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลนิวตัน J 35 ของจีนคิดแค่ หนึ่ง เครื่องยนต์นะครับ มีแรงบินธรรมดาอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลนิวตัน กด Afterburner ได้ เก้าสิบสามจุดสอง กิโลนิวตัน มันน้อยมาก ถ้า J 35 ใช้เครื่องยนต์เดี่ยว มันไม่พออยู่แล้ว เลยต้องยัด สอง เครื่องยนต์คูณ สอง ให้แล้วนะครับ บินธรรมดาได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนิวตัน กด Afterburner ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสี่ กิโลนิวตัน สองเครื่องยนต์ของ J 35 ยังแพ้ หนึ่ง เครื่องยนต์ของ F 35 นั่นคือเหตุผลที่ต้องใส่ สอง เครื่องยนต์ใน J 35 ถามว่าถ้า F 35 ใส่ สอง เครื่องยนต์จะเป็นอย่างไร มันจะแรงกว่า F 22 Raptor Raptor มีแรงคูณ สอง นะครับ บินธรรมดาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลนิวตัน F 35 อยู่ที่เท่ากัน สองร้อยสี่สิบ กิโลนิวตัน หมายถึง F 35 ใส่ สอง เครื่องยนต์นะครับ กด Afterburner แล้ว Raptor ได้ สามร้อยยี่สิบ กิโลนิวตัน ส่วน F 35 ได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลนิวตัน แต่ว่า F 35 จะยัด สอง เครื่องยนต์ในร่างเดิมไม่ได้ เพราะว่าแรงขับต่อน้ำหนักจะไม่สมดุล ต้องขยายให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้น มันก็คือต้นทุน ก็คือสร้างใหม่ขึ้นลายใหม่ เป็นงานใหญ่แน่ แล้วอย่างว่ามันจะไปทับลายกันกับเครื่องบินยุคที่ หก แล้วจะขายไหม F 55 ถ้าไม่ขาย มันขาดทุนยับ ถ้าขายราคาจะแพงมาก แพงกว่า F 22 Raptor F 22 ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อลำ เป็นราคาทั้งโครงการนะครับ ถ้าแยกเป็น Fly Away Cost หรือว่าขายสุทธิ น่าจะหักต้นทุนวิจัยออกไป อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อลำ เอาจริง F 22 Raptor ก็ราคาไม่แพงมากนัก ถูกกว่าดัสโซลาฟาว ลาฟาวลำละ เจ็ดพัน กว่าล้าน ยูโรไฟเตอร์ไทฟูนลำละ เก้าพัน กว่าล้าน แต่ว่าสหรัฐไม่ขาย F 22 Raptor ถ้า F 55 ทำเป็น สอง เครื่องยนต์ ราคาแพงแน่ ลำละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต้องมี แอดมินให้ข้อสังเกตไว้ โดนัลด์ทรัมป์อาจจะพูดผิดว่า F 55 มี สอง เครื่องยนต์ก็เป็นไปได้ ถ้ามองจากความสมเหตุสมผล แต่ถ้ามองจากความคุ้มข้าง การเอา F 35 มาทำเป็น สอง เครื่องยนต์เป็น F 55 มันก็ทำได้ ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ อีกเรื่องคือมีคนแซวว่า F 35 เกือบโดนกลุ่มฮูตีสอยร่วง ก็เลยต้องไปสร้าง F 55 ใช้คำว่า F 35 รอดแบบหวุดหวิด ก็ต้องถามว่าหวุดหวิดแค่ไหน เป็นเหตุผลที่สหรัฐต้องอัปเกรด F 35 ไปเป็น F 55 หรือไม่ F 35 ของสหรัฐบินไปโจมตีกลุ่มฮูตี แน่นอนว่าเป็น F 35 ซี ของกองทัพเรือ แอดมินคิดว่าไปในโหมด Beast Mode หรือว่าติดอาวุธนอกลำตัวอยู่แล้ว อาจจะมั่นใจว่าทำลายระบบป้องกันของกลุ่มฮูตีแล้ว ของน่านฟ้าได้แล้ว ส่วนระบบป้องกันของกลุ่มฮูตี เป็นขีปนาวุธแบบง่ายๆ เคลื่อนที่ได้ ใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรด ก็คือตรวจจับด้วยความร้อน เป็นขีปนาวุธระยะใกล้ เหมือน ดี ไอ วาย เอง ไม่แน่ชัดว่ากลุ่มฮูตีใช้ขีปนาวุธอะไร บาร์กหนึ่ง บาร์กสอง ซึ่งพัฒนามาจากระบบป้องกัน เอส เอ หก แต่ว่าแยกมาติดพาหนะล้อเลื่อนแบบง่ายๆ ระบบนำทางมีการติดกล้องอิเล็กโทรออปติก ก็คือจับภาพเป้าหมายเพื่อไม่ให้พลุแฟร์หลอกได้ รวมกับการตรวจจับด้วยความร้อน ตามทฤษฎีแล้ว F 35 ไม่น่าจะรอดแต่ F 35 ก็รอด คิดว่าไม่หวุดหวิดขนาดนั้นไกลพอสมควร แต่ฮูตีมีโอกาสสวน ขีปนาวุธพวกนี้ถ้าเข้าใกล้เป้าหมาย มันจะแตกตัวกระจายออกเป็นลูกปลาย มีเซ็นเซอร์อยู่ แต่มันไม่แตกไม่โดน F 35 ก็ถือว่าไกลพอสมควร แต่นักวิเคราะห์ตกใจว่ากลุ่มฮูตีเห็น F 35 ได้อย่างไร ถึงขั้นปล่อยขีปนาวุธขึ้นมารบกวนได้ ยังติดอยู่กับความเป็น stealth ก็เหมือนที่แอดมินว่า F 35 ซี อาจมาในแบบ beast mode แล้วก็บินต่ำมั่นใจมาก ฮูตีเห็นก็เข็นขีปนาวุธ ดี ไอ วาย ออกมาสกัด F 35 ซี อาจไม่ได้อยู่ในโหมดพรางตัว เพราะรับหน้าที่โจมตีภาคพื้น ขีปนาวุธฮูตีก็ไม่โดน F 35 ก็แสดงว่า F 35 เอาตัวรอดได้ แต่หลายคนผิดหวังที่ไม่โดน F 35 แต่บอกว่ารอดแบบหวุดหวิดก็ได้ ให้มันดูมีลุ้นหน่อย ให้มันใกล้เคียงหน่อย ส่วนโดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper โดนฮูตีจัดการเป็นประจำ แอดมินก็สงสัยว่าสหรัฐเอามาหลอกดูพิกัดขีปนาวุธของกลุ่มฮูตีหรือเปล่า อาจบินมาเป็นเป้า หรือถอดอุปกรณ์ออกหมดแล้วก็เป็นไปได้ เพื่อให้ระบุพิกัดขีปนาวุธของกลุ่มฮูตี แต่มันเป็นแบบเคลื่อนที่ได้ มันก็จัดการยาก ตอนนี้สหรัฐกระชับอำนาจตะวันออกกลางอาหรับเรียบร้อยไปหมดแล้ว ราคาน้ำมัน ราคาทองคำร่วงแบบระเนระนาด ตอนนี้สหรัฐเสนออิหร่านปลดล็อกการคว่ำบาตรน้ำมัน และกับการยุติโครงการนิวเคลียร์ อิหร่านหูผึ่งรอมานานแล้ว อิหร่านมีน้ำมันสำรองเยอะ แต่ว่าขายไม่ได้ โดนคว่ำบาตรอยู่ ถ้าอิหร่านขายน้ำมันได้ รายได้มหาศาล อิหร่านมีน้ำมันพอๆกับซาอุดิอาระเบีย ถ้าเราเป็นอิหร่านจะยอมไหม โรงไฟฟ้าใช้ดีเซลปั่นก็ได้ มีเยอะ ขายน้ำมันได้ จะเป็นการพลิกชีวิตของอิหร่าน ถ้าอิหร่านยอม กลุ่มฮูตีก็จบหมดฤทธิ์ ก็ต้องรอดู ตอนนี้อิหร่านลีลาอยู่ มาแบบนี้อายาโตเลาะเงียบกริบ ผู้ผิดหวังก็คือกองเชียร์ ไม่มีใครคิดว่าจะออกมาแบบนี้ อุตส่าห์เชียร์อิหร่าน เงินยังไม่มาผ้าไปแล้ว หมายถึงผ้าโพกหัวนะครับ แต่ว่าอิหร่านยังไว้ทรง ให้มันยากเข้าไว้ มันจะโดนนินทาได้ ตอนนี้ห้ามพูดถึงขีปนาวุธ สองแสนลูก ห้ามพูดถึงกำลังรบ สามล้านนาย มันอายลูกน้องนะครับ